วันนี้ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบกันเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง อ้ายแมนV2 channel นะครับผมวันนี้เราจะมาแอบซุ่มดูสายมุดกันนะครับพี่น้อง ข้างในนั้นก็จะเป็นเหยื่อนะครับ ก็คือไส้ปลาขี้ปลาของเน่าๆนะครับ พวกนี้จะชอบนะครับ แล้วก็ทำรูไว้ให้มันลงครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวมันลงไปเดี๋ยวมันก็เข้าไปกินข้างในแล้วมันก็บินออกมา บินจนเหนื่อยก็ตกลงน้ำครับ ง่ายดีพี่น้อง ตัวไหนมุดไปเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้นนะครับ มันก็ฉลาดเหมือนกันนะพี่น้องมันก็ไม่ค่อยจะมุดเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็ต้องมุดจนได้ครับเพราะว่าความอยากของมันครับ รอสักแป๊บเดี๋ยวมันก็มุดครับ ครับผมวันนี้เราจะมาแอบซุ่มดูสายมุดกันนะครับพี่น้อง ข้างในนั้นก็จะเป็นเหยื่อนะครับ ก็คือไส้ปลาขี้ปลาของเน่าๆนะครับ พวกนี้จะชอบนะครับ แล้วก็ทำรูไว้ให้มันลงครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวมันลงไปเดี๋ยวมันก็เข้าไปกินข้างในแล้วมันก็บินออกมา บินจนเหนื่อยก็ตกลงน้ำครับ ง่ายดีพี่น้อง ตัวไหนมุดไปเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้นนะครับ มันก็ฉลาดเหมือนกันนะพี่น้องมันก็ไม่ค่อยจะมุดเท่าไหร่เนาะ แต่มันก็ต้องมุดจนได้ครับเพราะว่าความอยากของมันครับ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ ขอบคุณมากมายนะครับที่เข้ามาชมนะครับผมคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ